กูมีพี่ชายเยอะเลยที่เป็นตำรวจน่ะมีปืนเยอะเลยทุกคนเลย
เอ้า ทำไมจะเอามายิงผมล่ะครับ
แน่นอนในปากไม่ดีในบ้านคนอื่นเขาอย่างเงี้ย
เอ้าท่านผอมายิงผมนี่ท่านผอครอบครัวเพราะท่านผอก็ติดคุกนะครับ
ไม่ติดคุกแล้วนี่แหละเขาสมบูรณ์เลยแหละเป็นชาวบ้านแล้วมานั่งในบ้านแล้วมายืมเงินยืมทองปากร้าย ขอไร้
แจ๊ดขอโทษ
ตัวร้ายอย่างเงี้ยนะพระก็จัดการ
ขอโทษเลย ขอโทษผอ เข้าไปกราบนิดนึง
พูดล่วงเกิน อะไรท่านผอไป ผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยไปเถอะไอ้เหี้ย มึงนะชีวิตจริงนะกูจะให้คนแอบยิงคนที่ร้ายกาจกับกูหมดเลย
ผอคะมาที่นี่เดี๋ยวไปห้องพักเชิญเชิญ
ท่านผอครับแล้วก็งานปาร์ตี้ของเด็กๆใน
ไม่ใช่นี้เท่านี้เลยนะน้องต้องเยอะกว่านี้
ต้องถามครูถ้วยแล้วค่ะท่านผอ
มึงให้ตายโดยอัตโนมัติไปไหนให้คนยิงมึงตายเลย
เดี๋ยวผม จะทยอยจ่ายให้นะครับ
เอ้ยมึงพูดอย่างนี้นะมึง
ท่านผอแล้วที่ผม
ค่ะค่ะ
ส่งเรื่องให้อาจารย์ไปนะครับ
ค่ะ เออ
นี่บ้านเราชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะต้องไปงานกับที่ครูถ้วยเสนอเรามานะคะผอครู
ใคร
ที่
ถ้วยอะค่ะ
เต้นกับเด็กๆนะฮะ
เต้นยังไงคะ
กูไม่ไปนะ
เอาแต่เป็นโรงเรียนผอผอไม่ไปได้ยังไงล่ะครับ
เจ๊น้องเจ๊ไม่ไปนะ
ก็เดี๋ยวต้องเอาเงินคืนไงคะท่านผอ
เงินคืนใคร
เพราะว่าเขาเอาเงินของผอไปไงคะ
โหมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะตายโดยอัตโนมัตินะ
อืม
สอนเต้นเลย
ทรงอย่างแบดเต้นได้ไหมฮะเต้นอย่างเงี้ย
ทำ ทำยังไงนะคะทำยังไงนะคะ
พอครับทรงอย่างแบดอย่างเงี้ย ไม่ได้เต้นอย่างนี้ครับพอไม่ได้เต้นอย่างนี้ครับเต้นอย่างเงี้ยเนี่ย
กูไม่ได้ดูมึงเต้นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ท่านผอพูดจาหยาบคายอย่างเงี้ยอยู่ในโรงเรียน
หยาบสินะกูไม่ใช่คนกระจอกนะบ้านกูอะ
อืม
พระสงฆ์สั่งเหตุการณ์ทุกอย่าง
ค่ะ
บอกได้ไหมอาจารย์เต้นอย่างเงี้ย
เออ ผอคะ
น้องไม่ต้องสอนเจ๊นะ
ผอคะเขาบอกนิดนึงเพื่อเด็กๆที่ในโรงเรียนของเราไงคะท่านผอนิดนึงนะ
นิดเดียวฮะ